<coughs> บริเวณ สถุปบ้านนางสุชาดา อันนี้อากาศสุดยอด 10 องศา แต่ว่าก็มีความ หนาวเย็น หรือว่าเป็น ที่ อากาศชื้นครับ อินเดียก็จะเป็นปกติอย่างนี้ครับ ช่วงเดือน มกรากุมภามันจะอยู่ประมาณ 5 ถึง 10 องศาประมาณนี้ วันนี้ก็ 10 องศา ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ มาตรฐานของ อินเดียเขาก็ถือว่าเป็นเรื่อง ปกติครับ แม้แต่ในครั้งพุทธกาล ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ มาบำเพ็ญบารมีมา ปฏิบัติพุทธกิจก็ เป็นส่วนที่เรียกว่าจะอยู่ลักษณะ อากาศภูมิอากาศแต่ก่อนก็ยิ่งจะโหดกว่านี้แต่ว่าในยุคปัจจุบันก็ ถึงแม้ว่าจะ อากาศจะเปลี่ยนไปแต่ก็ ยังไม่เท่าไหร่อินเดียเขาก็ยัง คง ภูมิประเทศที่ว่า เป็นภูมิอากาศที่ มีความ สุดโต่ง ในส่วนต่างๆให้เราได้ ศึกษาให้เราได้รู้ได้เข้าใจ ว่า ภูมิประเทศภูมิอากาศ เขาก็ยังอยู่ยัง ดูแลยังอยู่กันได้ยังมีความสุข นี่ก็เป็นส่วนที่เราได้ มารู้มาเห็นให้เข้าใจ ในภูมิประเทศภูมิอากาศ ประเพณีวัฒนธรรม เป็นส่วน สร้างบารมีของพระพุทธเจ้า มาสร้างบำเพ็ญ องค์ก็สร้างบารมีมาเสียอสงไขยแสนกัปแล้วก็มาสำเร็จแล้วก็ได้มา ปฏิบัติพุทธกิจ ที่พุทธคยานี้ก็จะมี <coughs> พุทธเจ้า สี่พระองค์พระกุสันโธพระโคนาคมโนพระกัสสโปและพระโคดมที่ ได้มาตรัสรู้ <coughs> ที่ พุทธคยานี้ต่อมาก็จะเป็น พระศรีอริยเมตไตร ศรีเมตไตรก็จะมา หลัง 5,000 ปีไปแล้วนะฮะ เป็นพระที่มี เรียกว่ามีอายุ 80,000 ปีแล้วก็จะได้ เรียกว่า ไปเกิดที่เมืองพาราณสี แล้วก็จะได้มาตรัสรู้ที่ พุทธคยาแห่งนี้ ก็ ถือว่าเป็นพระ ที่สร้างบุญบารมีมา5พระองค์ในภัทรกัปนี้ ก็คือพระกุสันโธพระโคนาคปโนพระกัสสโป พระโคดมที่ท่านได้สร้างบุญบารมีมา แล้วก็มาตรัสรู้ลดหลั่นกันไป